นั้นอยู่ในมือของคุณเอง ทราบหรือไม่ว่าอนาคตของคุณนั้นอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ถ้าคุณมอบทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพระองค์คุณสามารถมั่นใจได้ว่าพระองค์จะทำให้อนาคตของคุณมั่นคง พี่น้องครับคำว่ากระวนกระวาย จริงๆแล้วในรากศัพท์ภาษากรีก ไม่ได้หมายถึงร้ายซะทีเดียวนะ มันเป็นได้ทั้งบวกและเป็นได้ทั้งลบ เมื่อพระเยซูตรัสว่าอย่ากระวนกระวายนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในแง่ลบ แต่ในขณะเดียวกันคำคำเดียวนี้ได้ถูกนำไปใช้ในข้ออื่นๆในด้านบวกด้วย อย่างในฟิลิปปีบทที่2ข้อที่20นะครับ อัครทูตเปาโลได้กล่าวว่า เพราะว่าข้าพเจ้าไม่มีผู้ใดที่มีน้ำใจเหมือนทิโมธี ท่านได้กล่าวถึงคุณลักษณะที่ดีของบุตรบุญธรรมของท่าน ผู้รับใช้ที่ท่านได้สร้างขึ้นมา นั่นคือทิโมธี สังเกตสิ่งที่ท่านจะกล่าวต่อไปนะครับ ซึ่งจะเอาใจใส่ในทุกสุขของท่านอย่างแท้จริง พี่น้องครับคำว่าเอาใจใส่นี้เป็นคำเดียวกันในภาษากรีกกับคำว่ากระวนกระวาย หรือคุณสามารถกล่าวได้ว่าเพราะข้าพเจ้าไม่มีผู้ใดที่มีน้ำใจเหมือนทิโมธีซึ่งจะกระวนกระวายในทุกสุขของท่านอย่างแท้จริง อันที่จริงแล้วคำว่ากระวนกระวายแปลได้อีกอย่างหนึ่งว่าเอาใจใส่ การเอาใจใส่แบบทิโมธีเป็นการเอาใจใส่อย่างถูกต้อง เพราะเป็นการเอาใจใส่ในทุกสุขของพี่น้องที่อัครทูตเปาโลส่งไปดูแล อย่างผมเองผมก็ต้องเอาใจใส่ในคุณด้วย เอเมน แต่ไม่ได้หมายถึงผมจะกระวนกระวายเกี่ยวกับคุณ แต่ผมจะเอาใจใส่ ผมจะอธิษฐานก่อนที่จะมา วันนี้ขอพระองค์ตรัสผ่านลูกด้วย ขอให้ทุกคนมาแล้วไม่เสียเวลาเปล่า ขอให้วันอาทิตย์ที่พวกเขามาหาพระองค์ เขาจะได้พบพระองค์และฟังจากพระองค์อย่างแท้จริง รู้ไหมครับว่าความกระวนกระวายก็คือการเอาใจใส่นั่นเอง แต่เป็นการเอาใจใส่ผิดที่ คุณเอาใจไปใส่ในปัญหา คุณเอาใจไปใส่ในสถานการณ์ มีนักวิทยาศาสตร์ เขาได้ทดลองแบบนี้ ในขณะที่คนกำลังเจ็บนิ้วอย่างมาก ไม่ว่านิ้วเขาเนี่ยจะโดนประตูหนีบหรืออะไรก็ตาม ในขณะที่เขามองนิ้วเขาอยู่ ความเจ็บจะทวีคูณขึ้น แต่กลับกันถ้าเกิดคุณเอากล้องส่องทางไกลมาแล้วพลิกด้านเอา เอาด้านที่เป็นเลนส์ใหญ่ๆเข้าหาดวงตาคุณ แล้วเหลือด้านเลนส์เล็กๆเนี่ยจ่อไปที่นิ้วของคุณ คุณมองไปสักระยะหนึ่ง คุณจะไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดอีก ทราบไหมครับเป็นเพราะอะไร เพราะในขณะที่สมองคุณกำลังเห็นภาพ สมองคุณได้รับข้อมูลว่านิ้วคุณมันเล็กขนาดไหน ปัญหาที่เกิดขึ้นมันเล็กแค่นั้นเอง ในที่สุดแล้วความเจ็บปวดก็หายไป คุณอย่าให้สมองคุณเล่นตลกกับคุณ ในขณะที่คุณเอาใจใส่ที่ปัญหาที่คุณไม่สามารถแก้ไขได้ คุณกำลังใช้กล้องส่องทางไกล โดยการเอาเลนส์เล็กอยู่ที่ตาและเอาเลนส์ใหญ่อยู่ข้างนอก ปัญหามันจะขยายใหญ่ คุณกำลังใช้แว่นขยายอยู่ แต่ในขณะที่คุณเอาใจใส่ในพระวจนะของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าจะย่อขนาดของปัญหาคุณให้เล็กลงเรื่อยๆ แล้วในที่สุดคุณจะไม่พบความกระวนกระวายอยู่ในหัวใจของคุณ ก่อนนอนคุณคิดถึงอะไรครับ ฮะ ก่อนนอนคุณให้จิตของคุณพักอยู่ที่ไหน อยู่ที่พระสัญญาหรืออยู่ที่คำขู่ของมาร วันนี้ตัดสินใจให้ดีนะครับว่าคุณจะเอาใจใส่ที่ใด ในมัทธิวบทที่ 13 นะครับ ข้อที่ 22 นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เอาใจใส่ในความกระวนกระวาย นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น กับคนที่เอาใจใส่ในสถานการณ์ร้ายๆที่กำลังเกิดขึ้น พระเยซูตรัสว่าผู้ที่รับเมล็ดซึ่งตกกลางหนามนั้น พี่น้องครับนี่ไม่ได้พูดถึงใครอื่น นี่กำลังพูดถึงคนที่รับเมล็ดหรือรับพระวจนะนั่นเอง วันนี้คุณมาทำอะไรครับ วันนี้คุณมารับพระวจนะใช่ไหม ได้แก่บุคคลที่ได้ฟังพระวจนะ ตอนนี้คุณกำลังฟังพระวจนะอยู่หรือเปล่า แล้วความกังวลตามธรรมดาโลก และการล่อลวงแห่งทรัพย์สมบัติก็รัดพระวจนะนั้นเสีย และเขาจึงไม่เกิดผล พี่น้องครับ ความกังวลตามธรรมดาโลก ได้ถูกผนวกเข้ากับการล่อลวงแห่งทรัพย์สมบัติ มนุษย์มันมีเรื่องอะไรให้กังวลบ้าง เรื่องหลักๆก็คือเรื่องของเงินนั่นแหละ ถูกไหม ความล่อลวงแห่งทรัพย์สมบัติ แม้ถ้าเกิดฉันมีเงินในตอนนี้ก็คงดี แม้ถ้าเกิดฉันมีรายได้มากกว่านี้ ฉันก็คงจะมีความสุข แม้ถ้าอย่างนั้น แม้ถ้าอย่างนี้ เอ๊ะ เมื่อไหร่ฉันจะได้เงินเพิ่มสักที ฉันอึดอัดจะตายอยู่แล้ว <laughs> ทำไมอึดอัดจะตายอยู่แล้ว คุณเคยใส่กางเกงคับๆไหม พอเดินไปไหนนี่แบบ อึดอัดจะตายอยู่แล้ว คุณโดนกางเกงรัด คุณเคยใส่เสื้อรัดๆไหม หายใจแทบไม่ออก ทำไมครับ อึดอัดจะตายอยู่แล้วเพราะเสื้อมันรัด รู้ไหมว่าความกระวนกระวายสามารถรัด พระวจนะ ที่กำลังทำงานในชีวิตคุณ สังเกตนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าเขาจึงไม่เกิดผล แต่ไม่ได้กล่าวว่าเขาไม่มีลำต้น พระวจนะจะเติบโตขึ้น กำลังทำงานอยู่ในชีวิตของเขาอยู่ แต่ทำงานยังไงก็ไม่เกิดผล เพราะถูกความกระวนกระวายรัด วันนี้คุณเอาใจใส่อะไรอยู่ เอาใจถ้าคุณใจของคุณอยู่กับพระวจนะของพระเจ้า คุณเอาใจใส่ในพระวจนะของพระเจ้า ไม่ว่าสภาพสถานการณ์จะเป็นอย่างไร คุณจะกล่าวว่าฉันกำลังก้าวขึ้น นี่คือขาขึ้น ฉันจะอยู่สูงอยู่เสมอ พระพรของพระเจ้าไล่ตามฉันทัน หากใจของคุณอยู่กับพระวจนะของพระเจ้าไม่ว่าคุณจะเจ็บป่วยแค่ไหน ปากของคุณจะกล่าวออกมาว่า ด้วยบาดแผลของพระเยซูฉันได้รับการรักษาแล้ว ไม่ว่าหมอจะว่าอย่างไร ไม่ว่าผลการตรวจจะออกมาอย่างไรก็ตาม ฉันจะมีชีวิตและมีชีวิตที่ยืนยาวและแข็งแรงตลอดไป เอเมน เอาครับ ความกระวนกระวายตามธรรมดาโลกนั้นคือว่าจะเอาอะไรกิน เอาอะไรดื่ม เอาอะไรนุ่งห่ม ฉันจะอาศัยอยู่ที่ไหน สิ่งเหล่านี้จะรัดพระวจนะที่กำลังทำงานในคุณ ผมไม่สนใจนะครับ วันนี้ถ้าเกิดคุณกำลังมีปัญหา คุณอาจจะอธิษฐานด้วยตัวคุณเอง หรือคุณอาจจะขอให้เพื่อนสักคนหนึ่งอธิษฐานให้ หรือคุณอาจจะรวบรวมคนที่คุณรู้จักและไม่รู้จักมารวมตัวอธิษฐานเพื่อคุณ แต่ตราบใดก็ตามที่คุณยังปล่อยให้จิตของคุณเอาใจใส่อยู่กับปัญหา ในที่สุดความกระวนกระวายนั้นจะรัดพระวจนะไม่ให้เกิดผล ไม่ว่าคนจำนวนแสนคนจะอธิษฐานเผื่อคุณ คุณจะไม่ได้รับคำตอบ จริงไหมครับ พี่น้องครับ พระเจ้ามีน้ำพระทัยให้คุณหลับสบาย และพระองค์ต้องการให้คุณละความกระวนกระวายของคุณทั้งสิ้นไว้กับพระองค์ ผู้เขียนสดุดีได้กล่าวเอาไว้ว่า ข้าพระองค์จะเอนกายลงนอนในความ ลงนอนหลับในความสันติ เพราะอะไรครับ ท่านกล่าวต่อไปว่าข้าแต่พระเจ้าเพราะพระองค์เท่านั้นที่ทรงกระทำให้ข้าพระองค์อาศัยอยู่อย่างปลอดภัย ขอให้คุณเข้าใจพื้นเพของผู้เขียนสดุดีก่อนนะครับ ในช่วงชีวิตของท่านหลายต่อหลายครั้งที่ท่านต้องถูกตามล่าทั้งกลางวันและกลางคืน แต่ไม่ว่าท่านจะถูกตามล่าจากกองทัพที่ใหญ่ขนาดไหนก็ตามท่านมั่นใจว่าท่านจะตื่นขึ้นมาอยู่เสมอ หลายคนนะครับตายในระหว่างที่นอนหลับนะ เมื่อศัตรูมาพบเข้า เขาก็จบชีวิตแล้ว แต่ท่านวางใจว่าพระเจ้าจะให้ท่านอาศัยอยู่อย่างปลอดภัย เพราะฉะนั้นท่านไม่กังวล ผมมีคำถามนะครับ ถ้าวันนี้คุณติดหนี้ แล้วมีคนเนี่ยเจ้าหนี้มาตามล่าคุณ คุณนอนหลับไหม คุณไม่รู้ว่าเขาจะมาเคาะประตูคุณเมื่อไหร่ นั่นคือเรื่องหนี้ ถ้าเป็นเรื่องการตามล่าเอาชีวิตล่ะครับ คุณจะนอนหลับไหม แต่จะมีใครบ้างที่จะถูกเจ้าหนี้ หรือคนมาทำร้ายมากันเกิน 50 คน ผู้เขียนสดุดี